มีข่าวใหญ่ว่าด้วยเวเนซุเอลาล่าสุดครับ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ถูกถามในรายการวันอาทิตย์ Face the Nation ทาง CBS ว่า เป็นไปได้ไหมที่สหรัฐจะส่งทหารไปที่เวเนซุเอลาเพื่อที่จะแก้ปัญหาที่นั่น เพราะว่าทรัมป์ไม่ยอมรับผู้นำปัจจุบัน นิโคลัส มาดูโร ประกาศว่ายอมรับผู้นำฝ่ายค้านที่ประกาศตัวเป็นรักษาการประธานาธิบดีที่ชื่อฮวน กุเอโด ตอนนี้เวเนซุเอลาประเทศที่เคยร่ำรวยที่สุดด้วยน้ำมัน กลายเป็นประเทศที่ยากจนที่สุดประชาชน 3 ล้านคนจากประมาณ 30 ล้านได้หนีออกนอกประเทศไปแล้วข้าวไม่มีกิน ร้านรวงไม่มีอาหารขาย โรงพยาบาลไม่มีหมอ เด็กๆขาดแคลนอาหาร อาชญากรรมพุ่งพรวด เดินกลางถนนไม่ปลอดภัย จะซื้อของทีต้องหอบเงินเป็นกระบุงเพราะว่าอัตราเงินเฟ้อ 1 ล้านเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้พูดผิดนะครับ1 ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ IMF บอกว่าเวเนซุเอลากำลังเผชิญกับภาวะเงินเฟ้อ1 ล้านเปอร์เซ็นต์และกำลังเจอกับวิกฤตระดับโลกเพราะว่าบัดนี้มีประเทศในโลกนี้แบ่งเป็นสองค่ายสองข้าง ข้างหนึ่งยอมรับประธานาธิบดีปัจจุบันที่เพิ่งชนะการเลือกตั้งมาเป็นเทอมที่สองแต่ถูกกล่าวหาว่าโกงเลือกตั้ง ดังนั้นจึงไม่เป็นที่ยอมรับ นั่นก็คืออเมริกา แคนาดา ยุโรป และประเทศใกล้ๆกับเวเนซุเอลาอีกหลายประเทศที่บอกว่าไม่ยอมรับมาดูโรเป็นประธานาธิบดี หันไปยอมรับผู้นำฝ่ายค้านที่ชื่อฮวน กัวไอโด ซึ่งเป็นประธานสภาด้วย และก็ได้ประกาศตนเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา สาบานตนเป็นรักษาการประธานาธิบดี ประชาชนเป็นแสนออกมาเดินขบวน สนับสนุนฝ่ายต่อต้านไม่ยอมรับมาดูโร ดังนั้นก็เกิดวิกฤตสิครับว่าตกลงเอาอย่างไง EU ก็ประกาศว่าขอให้ประธานาธิบดีมาดูโรจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ใน 8 วัน แต่เส้นตายก็ผ่านไปแล้วครับ มาดูโรก็บอกไม่สนใจ ฉันไม่ทำ ต่างประเทศจะมาสั่งอะไรให้ฉันทำอะไรต่างๆ เหล่านี้ไม่ได้ ขณะเดียวกันทรัมป์จะทำยังไงครับ ในเมื่อตัวมาดูโรก็ยังคุมอยู่ และก็ทหารก็ยังดูเหมือนว่าจะยืนเคียงข้างประธานาธิบดีปัจจุบัน ดังนั้นพิธีกรของ CBS ก็ถามทรัมป์ว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหมที่ท่านอาจจะต้องส่งทหารอเมริกาเข้าไปแก้ปัญหาเวเนซุเอลา ทรัมป์ตอบว่า it is an option ใช่ มันเป็นทางเลือกทางหนึ่ง บอกว่าไม่ปิดหนทางที่อเมริกาอาจจะจำเป็นต้องส่งทหารเข้าไปเวเนซุเอลาเพื่อจัดการ คำว่าจัดการแปลว่าไปโค่นมาดูโร ผู้นำปัจจุบัน และสถาปนาผู้นำฝ่ายค้านฮวนกัวโดขึ้นมาแทน ฮวนกัวโดเนี่ยอายุ 35 เองนะครับแต่ว่าดูเหมือนว่าจะมีคนสนับสนุนไม่น้อย ถ้าอเมริกาสนับสนุนก็จะมีหลายประเทศร่วมด้วยแต่ปัญหาเกิดขึ้นคือมาดูโรเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากจีน รัสเซีย ตุรกี อิหร่านครับมันก็คือสงครามตัวแทนอีก มิติหนึ่งในโลกนี้อเมริกาอยู่ข้างหนึ่งจีนอยู่อีกข้างหนึ่ง อเมริกาอยู่อีกข้างหนึ่งรัสเซียอยู่อีกข้างหนึ่ง นั้นนี่มีทั้งอิหร่านมีทั้งตุรกีเนี่ยที่มาอยู่ข้างเดียวกับรัสเซียและจีนก็แปลว่าไม่ว่าจะเป็นตะวันออกกลางจะเป็นในอเมริกาใต้ บัดนี้กลายเป็นโลกสองขั้วอีกแล้วครับ และกลายเป็นว่าจะกลับไปสู่สงครามเย็นอีกรอบหนึ่งหรือเปล่า พูดถึงสงครามเย็นทำให้เราหนาวอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าทรัมป์ประกาศว่าฉีกข้อตกลงกับรัสเซียเรื่องของการควบคุมการพัฒนาขีปนาวุธ ซึ่งมีมายาวนานพอสมควรแต่ว่าทรัมป์บอกว่าไม่เอาอเมริกาเสียเปรียบยกเลิกเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนี่เอง วันรุ่งขึ้นครับวันเสาร์ครับวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียบอกโอเคทรัมป์เลิกผมก็เลิก แสดงว่าตอนนี้มหาอำนาจสองประเทศในโลกที่มีอาวุธร้ายแรงที่สุด กำลังจะบอกว่าฉันไม่ยอมผูกพันกับข้อตกลง ที่จะระงับการพัฒนาอาวุธร้ายแรงพ้นจากระดับปัจจุบัน แปลว่าการแข่งขันด้านอาวุธกำลังจะระเบิดขึ้นอีกรอบหนึ่งระหว่างอเมริกากับรัสเซีย ขณะที่จีนก็ได้สร้างแสนยานุภาพทางทหารเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเช่นกัน ดังนั้นบรรยากาศโลกเนี่ยน่ากลัวพอสมควรนะครับ ถ้าอเมริกา กับรัสเซีย เริ่มแข่งขันเรื่องอาวุธ อเมริกากับจีนทำสงครามการค้า อเมริกากับจีนจะอยู่คนละข้างกันในเรื่องของเวเนซุเอลาในเรื่องของตะวันออกกลาง จะเหลืออะไรครับที่จะทำให้เกิดความปรองดองเกิดสันติภาพ ถึงแม้ว่าทรัมป์จะนัดหมายกับคิมจองอึนพบกันรอบสองที่เวียดนามสิ้นเดือนนี้ แต่ก็ไม่มีอะไรรับรองได้นะครับว่าการพบกันรอบสองระหว่างทรัมป์กับคิมนี่จะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาความตึงเครียดในคาบสมุทรเกาหลีว่าด้วยอาวุธนิวเคลียร์เพราะว่าเรายังไม่เห็นข้อตกลงอะไร ที่เป็นรูปธรรม เจอกันครั้งแรกเมื่อเดือนมิถุนาปีที่แล้วที่สิงคโปร์ไม่มีรายละเอียดใดๆทั้งสิ้นเป็นเพียงการจับมือถ่ายรูป เซ็นในคำประกาศที่กว้างๆลอยๆ ผ่านมานี่เข้าไปสู่เดือนที่ 7 เดือนที่ 8 แล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับเกาหลีเหนือก็ยังไม่ได้ลดการพัฒนานิวเคลียร์ อเมริกาก็ไม่ได้เลิกการลงโทษ sanction เกาหลีเหนือ ทำให้เกาหลีเหนือบอกว่าอเมริกาไม่รักษาคำพูดทำให้อเมริกาบอกว่าเกาหลีเหนือผิดคำสัญญา เห็นไหมครับว่าโลกนี้วันนี้ความตึงเครียดสูงกว่า ทุกครั้งที่ผ่านมาตั้งแต่ทรัมป์ขึ้นมามีอำนาจในอเมริกา เรื่องเวเนซุเอลาก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ร้อนแรงขึ้นมา เพราะว่าอเมริกาถ้าหาก สร้างบรรยากาศว่าพร้อมจะส่งทหารไปที่เวเนซุเอลา ทั้งที่ตอนนี้ทรัมป์สั่งให้กลับจากซีเรียกลับจากอัฟกานิสถานแล้วเนี่ยมันแปลว่าอะไรครับแปลว่าทรัมป์นี่ไม่มีแนวทางนโยบายอะไรชัดเจนทั้งสิ้น เพียงแต่ตอบคำถามและคิดอะไรได้ขณะนั้นก็พูดออกไป นโยบายทรัมป์ตอนหาเสียงบอกว่าเราจะไม่มีทหารอเมริกันในต่างประเทศอีกเราจะต้องเอากลับมาให้หมด แม้กระทั่งในญี่ปุ่นในเกาหลีใต้ซึ่งเป็นพันธมิตรกันมาตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยทรัมป์ก็ทำท่าว่าไม่แน่นะถ้าหากญี่ปุ่นเกาหลีใต้ไม่ควักกระเป๋าไม่เอาเงินออกมาดูแลค่าใช้จ่าย ฐานทัพสหรัฐในสองประเทศนั้น อเมริกาก็จะถอนออกก็ได้ เวลาถอนนี่ไม่คิดถึงความสัมพันธ์ในอดีตแต่เวลาจะส่งนี่ก็ไม่คิดถึงว่าแล้วจะสร้างตัวอย่างใหม่ไหมว่าประเทศใดประเทศหนึ่งสามารถส่งทหารไปอีกประเทศหนึ่งเพื่อจะไปโค่นรัฐบาลที่ตัวเองไม่ชอบ มันเป็นไปได้อย่างไรและถ้าอเมริกาส่งทหารไปคิดหรือครับว่ารัสเซียจะอยู่เฉยๆคิดหรือครับว่าจีนจะอยู่เฉยๆนี่คือประเด็นใหญ่ที่กำลังทำให้เกิดความตึงเครียดครั้งใหม่ทรัมป์อ้างครับว่า ไม่ได้ปฏิเสธว่าจะต้องคิดการใหญ่เพื่อจะแก้ปัญหาเวเนซุเอลาเพราะว่าที่เวเนซุเอลามีปัญหาความยากจน มีปัญหาความทุกข์ทรมานและปัญหาอาชญากรรมสูง ขณะเดียวกันในคำให้สัมภาษณ์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยทรัมป์ก็แสดงความชื่นชมผู้นำฝ่ายค้าน ฮวนกัวโดนี่แหละบอกว่าเป็นคนหนุ่มที่มีวิสัยทัศน์และความกล้าหาญ และเขาคือตัวอย่างของประชาธิปไตยในภาคปฏิบัติ เพราะว่ามีคนประท้วงและคนประท้วงเหล่านั้นไม่ต้องการประธานาธิบดีคนปัจจุบัน ยุโรปเอง4ประเทศอย่างน้อยครับอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันสเปนเนี่ย ก็บอกว่าจะอยู่ข้างเดียวกับทรัมป์ในเรื่องนี้คือยอมรับ ผู้นำฝ่ายค้านเป็นผู้นำยกเว้นเสียแต่ว่ามาดูโรจะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีครั้งใหม่ภายในเที่ยงคืนของวันอาทิตย์ผ่านมาแล้วครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทรัมป์ก็เตือนนะครับว่า ทุก options ทุกทางเลือกอยู่บนโต๊ะ ก็แปลว่าจะเจรจาก็ได้จะบอยคอตก็ได้หรือจะส่งทหารบุกก็ได้ นี่คือ ปรากฏการณ์คำมั่นสัญญาคำขู่คำปลอบ ล่าสุดที่มาจากทรัมป์ อเมริกาเองแคนาดาและหลายประเทศในลาตินอเมริกาเนี่ย ก็ไม่ยอมรับมาดูโร เพราะว่าหาว่าการเลือกตั้งที่ส่งให้มาดูโรมาเป็นประธานาธิบดีรอบสองนั้น ถูกโกง ละเมิดสิทธิประชาชน และไม่มีความชอบธรรม แต่ว่ามาดูโรนั้นก็ยังยืนยันว่าประเทศที่สนับสนุนเขาก็มีนี่รัสเซียจีนตุรกี รัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซีย ได้พูดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับว่า ถ้าหากโลกตะวันตกเข้าไปแทรกแซงกิจการภายใน ของเวเนซุเอลาเนี่ย จะถือว่านี่เป็นการสร้างปรากฏการณ์ความตึงเครียดที่จะนำไปสู่หายนะ ขณะเดียวกันเราก็ต้องมองนะครับว่ามาถึงจุดนี้เนี่ยเวเนซุเอลาอาจจะมาถึงจุดที่เรียกว่า point of no return แล้วก็ได้ แปลว่า มาถึงจุดที่มันหวนกลับไปไม่ได้ มองไปข้างหน้าได้อย่างเดียวข้างหน้านั่นก็เห็นแต่เหวเพราะว่าข้างหน้าคือการเผชิญหน้าระหว่างมาดูโรกับกัวไอโด และ อเมริกากับรัสเซียกับจีน ดังนั้นประชาคมโลกก็สับสนประชาคมโลกก็อยู่กันคนละข้าง นี่คือสิ่งที่ทำให้เราเห็นนะครับว่าโลกกำลังอยู่ในภาวะที่น่าเป็นห่วงมาก ตัวเวเนซุเอลาเองนั้นก็ ตกอยู่ในนรกทั้งเป็นนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเมื่อวันที่ 23 มกราเนี่ยผู้นำฝ่ายค้านประธานสภาฮวนกัวไอโดเนี่ย ก็ประกาศขับไล่ประธานาธิบดีมาดูโรประกาศว่าตัวเองเป็นประธานาธิบดีรักษาการ สหรัฐทันทีก็เดินเรื่องเลย sanction คว่ำบาตร บริษัทน้ำมันของเวเนซุเอลาที่ชื่อ PDVSA นั่นก็คือห้ามให้บริษัทน้ำมันแห่งชาติของเวเนซุเอลานั้นโอนถ่ายทรัพย์สิน freeze เลยครับอายัดทรัพย์สิน การที่อเมริกาทำอย่างนี้ได้กับประเทศอื่นนี่ต้องถือว่ามีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดพอสมควรนะครับในการที่จะบอกว่าฉันไม่พอใจเธอฉันจะอายัดทรัพย์สินเธอ การอายัดก็แปลว่า โอนย้ายถ่ายเทผ่านระบบการเงินของโลกไม่ได้และระบบการเงินของโลกนั้นอเมริกาคุมจะเป็นส่วนใหญ่ ดังนั้นที่อเมริกาสามารถบอกว่าฉันจะลงโทษเธอนั้นเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ไปหาสหประชาชาติเท่านั้นแต่สามารถสั่ง กระบวนการระบบการเงินของอเมริกาเองนั่นให้ระงับยับยั้งการโอนย้ายถ่ายเทเท่านั้นเองแหละครับเวเนซุเอลาก็ขาดเงินขาดรายได้เงินหมุนเวียน นี่คือวิธีการของสหรัฐอเมริกา ชีวิตความเป็นอยู่ของชาวเวเนซุเอลาน่าสงสารเป็นอย่างยิ่งครับมีรายงานที่มาจากข้างในเลยนักข่าวก็ดี คนทำงานสหประชาชาติก็ดี คนที่ เป็นธุรกิจเข้าไปอยู่ในนั้นก็ดี มาเล่าให้ฟังข้างนอกครับบอกว่าไม่ไหวจริงๆมีอยู่คนหนึ่งครับทำงาน ให้กับมหาวิทยาลัย Northeastern University ที่กาตาร์บอกว่ามีน้องสาวของเขาเนี่ยอยู่ในเวเนซุเอลา ตอนนี้เงินเดือนได้แค่เดือนละ10 เหรียญ ก็ 300-400 บาทเป็นครูครับ บอกว่ามีเงินเดือนเท่ากับ กรรมกร ประเทศโลกที่3เท่านั้นเอง และที่สำคัญคือถึงแม้จะมีเงินเดือนเนี่ยถึงแม้จะจ่ายเป็นดอลลาร์เนี่ย ก็ไม่มีอะไรจะให้ซื้อนะครับอาหารการกินหายหมดเลยครับหายเกลี้ยงเลยครับไม่มีใครผิดเพราะว่าทุกคนไม่รู้ว่าผลิตออกมาแล้วจะขายให้ใคร เพราะเงินเฟ้อ1 ล้านเปอร์เซ็นต์นี่แปลว่าคุณตั้งราคาอะไรไม่ได้เลยนะครับ อัตราแลกเปลี่ยนก็ไม่มีใครแลกเปลี่ยนด้วย ดังนั้นคุณมีเงินเป็นดอลลาร์คุณแลกเป็นเงินของเวเนซุเอลาก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเพราะว่าแลกไปแล้วก็ซื้อขายอะไรไม่ได้ อีกคนหนึ่งบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยผมไปอยู่ที่เวเนซุเอลา เห็นคนหนีข้ามชายแดนกันวันละเป็นพันพันคน คนที่มีเงินเดือนพื้นฐานซื้ออาหาร ประทังชีวิตไม่ได้ อาศัยรัฐบาลที่แจกข้าวพื้นฐานเท่านั้นเองคือไม่มีอะไรที่คุณจะหาซื้อในร้านรวงได้แหละรัฐบาลก็พยายามที่จะไม่ให้ประชาชนหนีตายออกนอกประเทศด้วยการแจกขนมปังบ้างข้าวปลาอาหารพื้นฐานบ้าง ที่แย่กว่านั้นคือมีหมอครับออกมาเล่าบอกว่าโรงพยาบาลทั้งหลายตอนนี้ถือว่าระบบนั้นเจ๊งไปแล้วครับระบบโรงพยาบาลไม่ทำงานแล้วครับ หมอเวเนซุเอลาหนีออกนอกประเทศไปแล้วล่าสุดไม่ต่ำกว่า 22,000 คน บอกว่าภายใน 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยหมอเวเนซุเอลายังหนีเลยครับ ถ้าหมอหนีนี่คิดดูสิครับคนไข้จะมีความหวังอะไรนี่ไม่พูดถึงพยาบาลไม่พูดถึง เจ้าหน้าที่ทางด้านสาธารณสุขที่อยู่ไม่ได้ก็ต้องหนีออกไปต่างประเทศทั้งหมด ฉะนั้นอัตราการเสียชีวิตของคนป่วยมะเร็งก็เพิ่มขึ้นพรวดพราด เพราะว่า การรักษาด้วยคีโมไม่มีใครทำละหมอทั้งหลายแหล่ที่เกี่ยวข้องกับด้านนี้ก็หนีไป จำนวนไม่น้อย สถานการณ์ทั้งหมดเนี่ยบอกว่าเป็นการผิดพลาดความล้มเหลวในการบริหารทั้งเศรษฐกิจและการเมืองอย่างชนิดที่ไม่สามารถที่จะฟื้นคืนมาได้สู่ภาวะปกติถ้าสภาพยังเป็นอย่างที่เห็นกัน ลองวาดภาพว่าคุณเป็นชาวเวเนซุเอลาตื่นขึ้นมา อาหารการกินไม่มี และไม่รู้ว่าใครบริหารประเทศนี้อยู่ คุณไปทำงานบริษัทคุณก็จะบอกว่าไม่รู้เงินเดือนจะออกหรือเปล่า ลูกของคุณโรงเรียนก็ไม่มีที่จะไป ญาติพี่น้องของคุณก็มาบอกว่าอยู่ไม่ได้แล้วหนีกันเถิด คือดูสิครับว่าสภาพบ้านเมืองเช่นนี้จะอยู่กันอย่างไร เขาบอกว่าสมัย ฮูโกชาเวสผู้นำคนก่อนมาดูโรนี่เป็นมือขวาของฮูโกชาเวสฮูโกชาเวสนี่เป็นผู้นำที่มีบุคลิกที่กร้าวโด่งดังเด็ดขาด เป็นผู้นำประชานิยมตัวอย่างของประชานิยมที่ตอนแรกๆก็มาในฐานะเป็นนักการเมืองผู้เสียสละ ทำเพื่อประเทศชาติทำเพื่อประชาชนแต่พอได้อำนาจมาประชาชนชื่นชอบเทคะแนนเสียงให้เพราะว่า อยู่กับชาวบ้านเข้าใจชาวบ้านแต่พอขึ้นมามีอำนาจเท่านั้นแหละ ระบอบประชานิยมก็ต้องอยู่ต่อเนื่องเพราะเป็นทางเดียวที่ตัวเองจะชนะเลือกตั้งครั้งหน้าได้อีกก็เลยเอางบประมาณภาษีประชาชนนี่แหละแจกจ่ายเพื่อจะปิดปากประชาชนที่ไม่พอใจ แต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยสมัยชาเวสเนี่ย ก็ยัง สัมผัสกับความรู้สึกประชาชน เป็นผู้นำเผด็จการที่รู้ว่าจะต้องให้ประชาชนเห็นว่าตัวเองเป็นขวัญใจแต่ว่ามาดูโรเนี่ยซึ่งเป็นมือขวาเป็นทายาททางการเมืองเนี่ย ไม่ได้ทำเช่นนั้น คงนึกว่าบารมีของเจ้านายเก่าเนี่ยทำให้ตัวเองเนี่ยอยู่ในอำนาจได้ต่อไป ขณะเดียวกันมาดูโรก็ไม่มีเงินเพราะว่าราคาน้ำมันเนี่ยสมัยฮูโกชาเวสนี่ ร่ำรวยมาก เพราะเวเนซุเอลามีน้ำมันขายน้ำมันพอละอย่างอื่นไม่ต้องทำเลย แต่พอมาถึงมาดูโรเนี่ยมันมาเกิดวิกฤตราคาน้ำมันร่วงเอาร่วงเอา ราคาน้ำมันเดิมเนี่ยสมัยฮูโกชาเวสนี่ บาร์เรลหนึ่ง112 เหรียญนะครับเคยขึ้นสูงถึง112 เหรียญ แต่ว่ามาวันนี้เนี่ยมันลงเหลือ60 เหรียญ40 เหรียญก็มี ลงมาเป็นเท่าเท่าตัว ดังนั้นเมื่อราคาน้ำมันร่วงอย่างนี้ เงินทองรายได้ของรัฐก็หดหาย รัฐบาลก็เจ๊ง สมัยก่อนมีคนบอกว่า รัฐบาลมันเจ๊งไม่ได้เพราะว่ารัฐบาลเนี่ย เป็นตัวแทนของประชาชน รัฐบาลจะต้องอยู่รอดไม่ว่าจะมีเงินไม่มีเงินจะต้องมีองค์กรระหว่างประเทศมาช่วยขอกู้เงินจาก IMF ธนาคารโลกก็ต้องมาช่วยแต่ในกรณีเวเนซุเอลาเนี่ยเนื่องจากผู้นำประเทศนั้น ไม่ยอมทำตามกติกาสากลใดๆทั้งสิ้น แต่ก่อนนี้ก็คงจะพึ่งพิงประเทศคอมมิวนิสต์ประเทศสังคมนิยมเช่น สหภาพโซเวียตและรัสเซียปัจจุบัน แต่ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าในกรณีนี้เนี่ยจีนก็ดีรัสเซียก็ดีเนี่ยจะเข้ามาอุ้ม มาดูโรได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไร เพราะดูจากสภาพปัจจุบันที่ย่ำแย่ผู้คนหนีตายกันหมดแล้วเนี่ยก็ยังไม่เห็นรัสเซียหรือจีนเข้ามา ยื่นมือช่วยเหลืออย่างเป็นกิจลักษณะ จีนและรัสเซียมีผลประโยชน์ในเวเนซุเอลามากนะครับ จีนนี่แน่นอนเลยว่าเรื่องน้ำมัน จีนเข้ามาเวเนซุเอลาเนี่ยเพราะเห็นว่าเป็นแหล่งทรัพยากร น้ำมัน แร่ รัสเซียก็ถือว่าโดยสภาพภูมิศาสตร์แล้วรัสเซียจะต้องมีบทบาทสำคัญในเวเนซุเอลาเพราะว่า มันอยู่ใกล้กับสหรัฐอเมริกาทางด้านภูมิศาสตร์ และ ถ้าหากรัสเซียมีอิทธิพลในเวเนซุเอลาก็สามารถจะคานอำนาจสหรัฐพอสมควรแล้วถ้าได้ผู้นำที่อยู่ข้างเดียวกับตนรัสเซียก็สบายใจว่าอย่างน้อยที่สุดสามารถทำให้อเมริการู้ว่าจะทำอะไรในอเมริกาใต้ต้องคิดถึงรัสเซียเอาไว้ก่อน ดังนั้นวันนี้เราถึงเห็นภาวะ ของการล่มสลายของประเทศอย่างเวเนซุเอลา เราจึงเห็นว่าเมื่อการเมือง ไม่สนใจประชาชน เมื่อผู้นำของประเทศเป็นห่วงเพียงแต่อยู่ในอำนาจโดยไม่สนใจถึงสภาวะแวดล้อมและสถานภาพทางเศรษฐกิจของประชาชน ประชาชนไม่มีกิน แต่นักการเมืองต่อสู้เรื่องอำนาจมันเหลือเชื่อนะครับว่ายังมีอยู่ในโลกนี้ เรายังมองไม่เห็นนะครับถึงแม้ว่าผู้นำฝ่ายค้านอย่างฮวนกัวไอโดขึ้นมาแทนมาดูโรสมมุติ จะสามารถที่จะแก้ปัญหาได้ฉับพลันเพียงใด อเมริกายุโรป ประเทศเพื่อนบ้านอาร์เจนตินา ชิลีเนี่ยที่อยู่รอบบ้านและบอกว่าพร้อมที่จะสนับสนุนเนี่ยจะส่งเงินทองความช่วยเหลือ แก้วิกฤตกอบกู้สถานภาพของเวเนซุเอลาได้อย่างไร แต่ตราบเท่าที่การเผชิญหน้ายังมีอยู่ ประชาชนคือเหยื่อครับประชาชนชาวเวเนซุเอลาคือตัวประกัน ที่สำคัญในลักษณะที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ นี่คือ ล่าสุดเมื่อทรัมป์ประกาศว่า ทางเลือกที่จะส่งทหารเข้าไปเวเนซุเอลานั้นยังอยู่บนโต๊ะไม่ได้ทิ้งไปไหน จะบอกว่าเป็นคำขู่ก็ได้ จะบอกว่าเป็นคำสัญญาก็ได้ ถ้าทรัมป์ส่งทหารไปเวเนซุเอลาก็แปลว่านี่จะเป็น บทการเมืองระหว่างประเทศใหม่ที่มหาอำนาจ พร้อมที่จะ บุกเข้าไปในประเทศใดประเทศหนึ่งเพื่อจะเปลี่ยนผู้นำทางการเมือง ที่ตัวเองต้องการให้เห็น มันเกิดมาแล้วครับในยุคสงครามเย็นมันเกิดมาแล้วครับในเวียดนามมันเกิดมาแล้วครับในอิรักมันเกิดมาแล้วในลิเบีย มันเกิดมาแล้วหลายๆจุดทั่วโลก ถ้ามันเกิดอีกครั้งหนึ่งก็แปลว่าเรากำลังย้อนกลับไปสู่ภาวะสงครามเย็นที่โลกแบ่งเป็นสองค่ายใหญ่ และแต่ละค่ายหนุนหลังผู้นำของตัวเอง ที่อีกฝ่ายหนึ่งไม่พอใจ นี่คืออันตรายความตึงเครียดของการเมืองระหว่างประเทศจึงกำลัง เกิดขึ้นอีกรอบหนึ่งที่ผมติดตามวิเคราะห์มาเล่าสู่กันฟังวันนี้เพื่อให้ทุกท่านได้เกาะ ติดตามข่าวรู้ทันสิ่งที่เกิดขึ้นให้เข้าใจความเป็นไปของโลกวันนี้ที่คนไทยมองข้ามไม่ได้ครับ คนไทยจะบอกว่าเวเนซุเอลาอยู่ไกลขนาดนี้เกี่ยวอะไรกับเรา แต่ถ้าเวเนซุเอลาเกี่ยวกับอเมริกาเกี่ยวกับรัสเซียเกี่ยวกับจีนเกี่ยวกับยุโรปเกี่ยวกับตะวันออกกลาง เกี่ยวกับตุรกีหนีไม่พ้นครับว่ามันจะต้องเกี่ยวกับไทย ราคาน้ำมัน ทิศทางนโยบายมหาอำนาจ การ พยายามที่จะ สร้างดุลถ่วงอำนาจ ของมหาอำนาจในโลกทุกจุด หนีไม่พ้นเราต้องมองมาถึง ทะเลจีนใต้ อาเซียน หนีไม่พ้นว่าเราต้องมองว่าถ้าจีนกับอเมริกาเผชิญหน้ากันในตะวันออกกลางและล่าสุดในเวเนซุเอลา จะเกิดอะไรขึ้นในเอเชียแปซิฟิกที่ใกล้บ้านเราขณะนี้ นี่คือสถานการณ์ล่าสุดที่นำมาวิเคราะห์ร้อนๆกันนาทีนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ